สิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนหมดข้อระแวงสงสัย กับภาพ ที่ปรากฏออกมา ก็คือการลงมือทำอย่างไม่ไว้หน้าใคร ของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทิน สิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนหมดข้อระแวงสงสัย กับภาพ ที่ปรากฏออกมา ก็คือการลงมือทำ อย่างไม่ไว้หน้าใคร ของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทิน มีแค่นั้นครับอย่างอื่น แทบ ไม่มีทางที่จะแก้ข้อครหานี้ได้ ข้อครหานี้ จะต้องแก้ด้วยความจริงและการลงมือทำดังนั้นผมจึงบอกว่าที่มันเสียวมันเสียวยังไง วันนี้ ถ้ายังไม่สามารถ ที่พรรคแกนนำรัฐบาล จะอธิบาย หรือทำความจริงเรื่องนี้ให้ปรากฏ ว่า ไม่สนว่าใคร จะถ่ายภาพกับใคร ใครกระทำความผิด หลักฐานเส้นเงินไปถึงใคร ก็ดำเนินการโดยไม่ไว้หน้า นั่นถึงจะกู้ ความศรัทธากลับมาได้ แต่ถ้ายัง โอ้เอวิหารลายอยู่ ผมถึงบอกว่า มันจะเสียวทั้งกระดาน เพราะมันจะเกิดการ เปลี่ยนแปลง ของฐานคะแนนเสียง อย่าง ไม่เคย คิดมาก่อน ในกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ได้ดำเนินการ ยึดและอายัดทรัพย์ ของเครือข่ายสแกมเมอร์ที่อยู่ในประเทศไทย หนึ่งหมื่น กว่าล้านนั้น หลายคนก็ บอกว่ามันเป็นผลงาน ของตนเอง แต่ก็ถือว่าร่วมกันครับ ต้องขอบคุณคนที่เปิดเผยเรื่องนี้อย่างเข้มข้นนั่นคือพรรคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นสสรังสิมันต์โรม สสวิโรจน์ลัคนาอดิศร ต้องขอบคุณหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อดีตรัฐมนตรีคลัง กร จาติกาวนิชส่วนหัวหน้าพรรคเนี่ยก็ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วก็ทีมงานโฆษกพรรค ที่ออกมาเปิดเผยและ รวบรวมเป็นเอกสารหลักฐาน ดำเนินการ ไปยื่นคำร้อง โดยตรงต่อ สำนักงานปราบปราม ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน แล้วก็ยึดและอายัดทรัพย์ตามเอกสารหลักฐานที่ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และคณะไปยื่น แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ มันจะทำให้ ความนิยม ต่อพรรคการเมือง เปลี่ยนไป และจะเปลี่ยนไปแบบที่ หลายคน คาดไม่ถึง อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพุ่งมาเป็นลำดับหนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับสองยังหาคนเหมาะสมไม่ได้ ลำดับสามถึงมา ที่นายอนุทินประมาณ สิบหก หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมขอคาดการล่วงหน้าไว้อย่างนี้ ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก พรรคประชาธิปัตย์ ได้คะแนนในระบบบัญชีรายชื่อ ก็คือปาร์ตี้ลิสต์นะครับ เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน คะแนน เก้าแสน สองหมื่น ห้าพัน คะแนน พรรคประชาธิปัตย์ในอดีตเคยได้ถึง สิบสอง ล้าน แต่อีก สิบเอ็ด ล้านหายไปไหน ก็หายไปกับลุงตู่บ้าง หายไปกับพรรคพลังประชารัฐบ้าง หันไปเลือกพรรคก้าวไกลบ้าง เมื่อ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในพรรคประชาธิปัตย์ ความนิยมของ พรรค เริ่มโผล่ขึ้นมา บางพื้นที่ หกเปอร์เซ็นต์ และอย่างภาคใต้นี่เพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ผมเชื่อว่าภาคใต้จะพุ่งสูงเกินกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตอันไม่ไกลนี้ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป กับคะแนนนิยมของพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์โดยการนำของ อดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะดึงคะแนนความนิยมจากพรรครวมไทยสร้างชาติ ในการเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรค รวมไทยสร้างชาติได้คะแนนในระบบบัญชีรายชื่อ สี่ล้าน เจ็ดแสนหกหมื่น คะแนน คะแนนนี้เป็นคะแนนของ ลุงตู่เพียวๆ แต่ก่อนลุงตู่ได้แปดล้าน หายไปสี่ล้านและสี่ล้านที่หายไปในการเลือกตั้ง ปีหกหก เขาไปเลือกพรรค ก้าวไกล เป็นส่วนใหญ่ คะแนนของลุงตู่ พรรคพลังประชารัฐ ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้แปดล้านกว่าคะแนน สูสีกับพรรค อนาคตใหม่ อนาคตใหม่ได้หกล้านเศษ พรรคลุงตู่ได้แปดล้าน การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หายไปครึ่งหนึ่ง ไปไหนครับก็ไปพรรคก้าวไกลนี่แหละมีลุงไม่มีเราเนี่ยเบื่อลุงกระแสเบื่อลุง ดังนั้นไอ้สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นคะแนนของพรรครวมไทยสร้างชาติจึงไม่ใช่คะแนนของพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นคะแนนของลุงตู่ ซึ่งคนที่เลือกลุงตู่ก็คือคนที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์ในอดีตนั่นแหละ แต่เมื่อวันนี้ ลุงตู่ไม่มีแล้ว และคนที่กำลัง เดินงานของพรรครวมไทยสร้างชาติในปัจจุบันก็ไม่สามารถที่จะกุมหัวจิตหัวใจของคนที่เคยเลือกลุงตู่ได้ มันก็ดับสูญสลาย ผมมองนะครับสี่ล้านคะแนนจากรวมไทยสร้างชาตินี่จะกลับหันมาเลือก พรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ สี่ล้านคะแนนนี้อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนภาคกลาง และในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะหันกลับมา เพราะ คนที่เลือกลุงตู่ อย่างสุดหัวจิตหัวใจ ก็ไม่มีวันที่จะไปเลือกพรรคเพื่อไทย และ ไม่มีวันที่จะไปเลือกพรรคประชาชน มันก็เหลืออยู่แค่สองทางเลือก คือไม่เลือกพรรคภูมิใจไทย ก็เลือกพรรคประชาธิปัตย์ แต่เมื่อภูมิใจไทยวันนี้ ความวัวยังไม่หายความควายมาแทรกเนี่ย น้ำท่วมยังไม่จบ พออายัดยึดทรัพย์พวกแก๊งสแกมเมอร์ ก็กลับมีภาพเดียว เสียวทั้งกระดานโผล่ขึ้นมา ปัญหากัมพูชาก็ยังแก้ไม่เสร็จ เนี่ยมันก็ ยังอีหลักอีเหลือ เมื่อยังอีหลักอีเหลือไอ้สี่ล้านคะแนนตรงนี้แหละ มันก็ไม่มีทางที่จะไปเลือกเพื่อไทยกับพรรคประชาชนอยู่แล้วมันก็มีทางเลือกอยู่แค่สองทางคือไม่เลือกพรรคภูมิใจไทยก็เลือกพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งแนวโน้มในอนาคต ผมก็มองว่าคะแนนตรงนี้ มันจะกลับไปยังพรรคประชาธิปัตย์เหมือนเดิม มันก็จะ ไปอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์เดิมมีอยู่ เก้าแสน สองหมื่นห้าพัน ถ้าได้สี่ล้าน เจ็ดแสนหกหมื่นมาเติม จะเติมสี่ล้านหรือจะเติมถึงสี่ล้านเจ็ดแสนเลยเนี่ย แน่นอนครับ ประชาธิปัตย์ก็จะมีต้นทุน เกือบหกล้านคะแนน และยังมีคะแนนที่หลงเหลือ ที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์และไปเลือกพลังประชารัฐ ติดค้างอยู่ที่พรรค พลังประชารัฐประมาณ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คะแนน คำถามก็คือไอ้ ห้าแสน สามหมื่นเจ็ดพัน คะแนนนี้ซึ่งแต่เดิมเป็นคะแนนของพรรคประชาธิปัตย์ ยังจะเลือก พลเอกประวิตรและคณะต่อไปไหมในสถานการณ์อย่างนี้ ผมก็ว่ายากครับ อย่างน้อย หลายแสนคะแนนจากคนที่เลือกพรรคพลังประชารัฐซึ่งเคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์ก็จะกลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์อีก วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ มีโอกาสที่จะสะสมคะแนน จาก คนที่ไม่เลือกรวมไทยสร้างชาติ คนที่ไม่เลือกพลังประชารัฐ หันกลับไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์เหมือนเดิมนี่ ห้าล้าน คะแนนเนี่ย จะย้อนกลับมา รวมกับแฟนคลับแบบดั้งเดิม ยังไงก็เลือกไม่ว่าจะเปลี่ยนคุณอภิสิทธิ์เป็นเฉลิมชัยจาก เปลี่ยนคุณอภิสิทธิ์เป็น คุณจุลินทร์เปลี่ยนจากจุลินทร์เป็นเฉลิมชัยเนี่ย เหลืออยู่ประมาณ เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน เนี่ยหรือหนึ่งล้านคะแนนตัวเลขกลมๆมันก็จะ เหนียวแน่นอยู่กับประชาธิปัตย์ พื้นฐานของประชาธิปัตย์วันนี้มันจึงเริ่มสตาร์ทคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่หกล้านคะแนน